Monster Level ที่เป็น Dark Mimic แล้วก็ Dark Lucius จำนวนการ์ดมันน้อยไปหน่อย ก็เลยขอเอามารวมในคลิปนี้เลยละกันนะครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับสำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในคลิปนี้ ผมจะเอา Monster Level มาคุยให้ฟังนะครับ ซึ่ง Monster Level ที่ผมจะเอามานะครับก็คือจะเป็น Dark Mimic แล้วก็ Dark Lucius นะครับซึ่งไอ้สองตัวนี้บอกก่อนเลยว่าไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันนะครับถามว่าจะเกี่ยวข้องกันในแง่ไหนได้ เท่าที่ผมจะแถได้ก็คือจะเป็นเรื่องของ Monster Level นะครับหลังจากที่ผมได้ทำคลิปของ Monster Level ไปแล้วหลายตัวนะครับก็อาจจะเคยดูกันมาบ้างแล้วนะครับผมสำหรับท่านผู้ชมนะแต่ว่า Monster Level ก็ยังมีต่อครับผมณเวลาที่ผมลงคลิปนั้นไปแล้วนะครับก็ยังมี Monster Level ตัวอื่นที่สามารถทำได้นะครับซึ่งก็จะทยอยทำออกมาเรื่อยๆนั่นแหละนะจนกว่าจะครบแต่ว่าทีนี้เนี่ยพูดถึงในเรื่องของ Monster ที่ผมคุยให้ฟังในคลิปนี้นะครับก็คือจะเป็นตัว Dark Lucius กับ Dark Mimic ที่ไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกันแต่ที่ผมต้องจับมารวมในคลิปเดียวกันเพราะว่าจำนวนตัวมันน้อยเหลือเกินครับผมคือไอ้สองตัวนี้เอามารวมกันแล้วนะครับยังมีแค่ห้าตัวเองอะเออแต่ว่าถ้าเราไปดู Monster ที่เป็นเลเวลตัวอื่นเนี่ยมันจะมีการ์ดที่มันเชื่อมโยงไปได้ใช่ไหมหรือกระทั่งแบบบางตัวนะครับมันมีเป็นตัวเลเวลด้วยแล้วก็เป็นตัวที่ไม่ใช่เลเวลด้วยให้พูดถึงนู่นนี่นั่นกันได้นะครับแต่ว่าเท่าที่ผมลอง search ดูนะครับตัวของ Dark Mimic อย่างเงี้ยมันก็ไม่มีตัวที่เป็นแบบไม่ใช่เลเวลหรือเป็นตัวที่แบบมีความคล้ายกันเป็นหีบสมบัติที่มีเอฟเฟกต์คล้ายๆกันอะไรเงี้ยไม่มีครับผม Dark Lucius ก็ไม่มีมีแค่ตัวที่เป็นเลเวลของมันเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคลิปนี้ก็อย่างที่บอกมีแค่ห้าตัวนะครับจากการที่ผมก็เอามอนสเตอร์ที่ชื่อขึ้นต้นด้วย Dark มาคุยให้กับทุกคนฟังนะครับแล้วก็เป็นมอนสเตอร์เลเวลอ่าก็ถือว่ามีการเชื่อมโยงแค่นี้นะครับก็ให้เข้าใจตรงกันถึงเหตุผลที่ผมต้องเอามารวมกันในคลิปนี้นะและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามากไปกว่านี้นะครับเราก็เข้าสู่เนื้อหาของคลิปนี้กันเลยดีกว่าว่าไอ้สอง Dark พวกนี้มันมีการ์ดเลเวลไหนแล้วก็มีเอฟเฟกต์อะไรบ้างนะครับเริ่มจากตัวแรกเลยก็คือ Dark Mimic Level หนึ่งครับ Dark Mimic Level หนึ่งเป็น Monster Reverse ธาตุมืดเผ่าปีศาจ Level หนึ่งพลังโจมตีหนึ่งร้อยป้องกัน หนึ่งพัน ครับการ์ดใบนี้นะครับเป็น Monster Reverse ใช่ไหมครับเมื่อมันมีการ Reverse เสร็จปุ๊บเราจะสามารถหยิบการ์ดจาก deck ได้หนึ่งใบครับผมในช่วง Standby Phase ของเรานะครับเราสามารถเอาการ์ดใบนี้ที่หงายหน้าอยู่บน field ส่งลงสุสานไปหลังจากนั้นเราจะสามารถอัญเชิญ Dark Mimic Level สาม จากบนมือหรือจากใน deck ลงมาได้ครับผมซึ่งอันนี้ผมบอกเลยว่าเห็น status มันแล้วเป็นเอฟเฟกที่สมเหตุสมผลมากเลยครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าใครรู้จักพวก Monster Level นะครับมันก็จะมีจำนวนหนึ่งเนาะที่แบบว่าเราจะต้องตี monster อีกฝ่ายหนึ่งให้ตายก่อนนะแล้วใน turn ต่อไปเราจะสามารถเรียก monster level ที่อัพขึ้นไปได้อีกนะครับแต่สำหรับ Dark Mimic เนี่ยถามว่าพลังโจมตีแค่นี้มันจะเอาไปตีใครตายถูกปะ <laughs> นะครับก็ขอแค่ว่ามันรอดชีวิตถึง turn ถัดไป เราก็สามารถอัญเชิญตัวเลเวลสามลงมาได้แล้วนะครับแน่นอนว่าตัวต่อไปก็จะเป็นมอนสเตอร์ที่มีชื่อว่า Dark Mimic Level สาม ครับผม Dark Mimic Level สาม นะครับเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่าปีศาจเลเวลสามพลังโจมตี หนึ่งพัน ป้องกัน หนึ่งพัน ครับ ตัวของ Dark Mimic Level สาม นะครับผมก็คือการ์ดใบนี้นะ ถ้าเกิดว่ามันถูกทำลายจากการต่อสู้ถูกส่งลงสู่สุสานไปปุ๊บ คนที่ควบคุมการ์ดใบนี้จะสามารถหยิบการ์ดจาก deck ได้ หนึ่ง ใบครับผม แล้วก็ถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้นะครับถูกอัญเชิญลงมาด้วยเอฟเฟกต์ของตัว Dark Mimic Level หนึ่ง ตอนที่อัญเชิญลงมาแบบพิเศษนั้นได้สำเร็จปุ๊บเนี่ยเราจะสามารถหยิบการ์ดจาก deck ได้ สอง ใบครับผม พูดง่ายๆว่าทั้งเลเวลหนึ่งแล้วก็เลเวลสามเลยนะครับเอฟเฟกต์ของมันเนี่ยหนักไปทางเรื่องของการให้แบบหยิบการ์ดจาก deck เพิ่มขึ้นมาได้นะครับก็จะเป็นเอฟเฟกต์แค่ประมาณนั้นจริงๆครับผมไม่ได้มีอะไรที่มันหวือหวาเลยนะแล้วก็ status ของมันก็งั้นๆครับผมเออพลังโจมตีหนึ่งร้อยพลังโจมตี หนึ่งพัน อะไรเงี้ยเอาไปใช้สู้ไม่ได้หรอกครับเอาไว้มาเพิ่มจำนวนการ์ดที่เราจะสามารถหยิบจาก deck ได้ก็เท่านั้นเองนะครับไม่แน่ว่าอาจจะเอาไปใส่กับพวก deck Exodia อย่างเงี้ยเออไม่แน่นะไม่แน่มี Exodia อยู่ใน deck แล้วก็ใส่พวก Mimic ไว้เยอะๆเราก็จะหยิบการ์ดได้เยอะๆเรื่อยๆนะครับแต่ต้องบอกเลยว่าสิ่งที่เราต้องทำคืออะไรครับคือปกป้องไอตัวเลเวลหนึ่งสุดชีวิตเลยเพื่อให้มันใช้เอฟเฟกต์ได้เราจะได้อัญเชิญเลเวลสามมาแล้วก็หยิบการ์ดจาก deck ได้เยอะๆต่อไปจะเป็น Dark Lucius กันแล้วนะครับ Dark Lucius ก็มีแค่สามตัวนะครับแล้วก็มีสามเลเวลนะเรามารู้จักตัวแรกเลยนะครับผม Dark Lucius Level สี่ครับ Dark Lucius Level สี่นะครับเป็น Monster Effect ธาตุดินเผ่าปีศาจ Level สี่พลังโจมตี หนึ่งพัน ป้องกัน สามร้อย ครับ Monster Level สี่ที่ status แค่นี้ก็ต้องบอกว่าอ่อนไปเหมือนกันนะตัวของมันนะครับผมเวลาที่มันสามารถโจมตีแล้วก็ทำลายมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่ามอนสเตอร์อีกฝ่ายหนึ่งถูกทำลายจากการโจมตีของการ์ดใบนี้เสร็จปุ๊บต้องการใช้เอฟเฟกต์อย่างเงี้ยเอฟเฟกต์นั้นจะไร้ผลครับผมอ่าก็คือว่าบล็อกเอฟเฟกต์ตอนที่มันทำลายมอนสเตอร์ได้นะครับแล้วก็ในช่วง standby phase ของ turn ถัดไปที่การ์ดใบนี้สามารถทำลายมอนสเตอร์ได้เราจะสามารถส่งการ์ดใบนี้ลงไปสุสานเพื่อที่จะอัญเชิญตัว Dark Lucius Level หก จากใน deck หรือจากบนมือ หนึ่ง ตัวลงมาแบบพิเศษได้ครับผมแน่เพิ่งแซวตอนไอตัว Mimic ไปนะครับว่ามอนสเตอร์ที่ status อ่อนๆเงี้ยมันไม่ควรจะมีเอฟเฟกที่แบบว่า up level ด้วยการทำลายมอนสเตอร์อีกฝ่ายหนึ่งนะครับแต่ว่า Dark Lucius เนี่ยต้องตีมอนสเตอร์อีกฝ่ายหนึ่งให้ตายครับผมมันถึงจะอัญเชิญตัวเลเวลหกลงมาได้นะครับซึ่งพลังโจมตีน้อยจริงๆนะผมว่า พันห้าร้อยนะกำลังดีนะครับแต่ว่าโอเคพันหนึ่งแล้วก็ทำลายมอนสเตอร์ได้ถึงจะอัญเชิญตัวเลเวลหกอย่างนี้ก็ช่วยไม่ได้นะครับผมมาดู Dark Lucius Level หกกันดีกว่าครับ Dark Lucius Level หกนะครับเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผ่าปีศาจเลเวลหกพลังโจมตี หนึ่งพันเจ็ดร้อย ป้องกัน หกร้อย ครับผมการ์ดใบนี้นะครับถ้าเกิดว่ามันถูกอัญเชิญแบบพิเศษมาด้วยเอฟเฟกต์ของตัว Dark Lucius Level สี่นะครับถ้าเกิดว่ามันทำลายมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งได้เอฟเฟกต์ของมอนสเตอร์อีกฝ่ายหนึ่งนั้นจะไร้ผลครับผมก็เหมือนกันนะครับเป็นการโจมตีทำลายแล้วก็ดักเอฟเฟกต์ไม่ให้ทำงานซึ่งเงื่อนไขบอกได้ตามตรงว่าประหลาดจริงๆนะครับก็คือต้องให้ถูกอัญเชิญด้วยตัว Dark Lucius Level สี่นะถึงจะทำแบบนี้ได้นะครับหมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้าเราอัญเชิญบูชายันไอตัวนี้มาตามปกติใช่ไหมเพราะมันเป็นมอนสเตอร์เลเวลหกใช่ไหม ถ้าเราอัญเชิญลงมาเสร็จปุ๊บโจมตีมอนสเตอร์อีกฝ่ายหนึ่งตายไปแต่ว่าไม่ได้ถูกอัญเชิญมาด้วยเอฟเฟกของตัวเลเวลสี่อย่างเงี้ยมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งสามารถใช้งานเอฟเฟกตอนที่ถูกทำลายได้นะครับอันนี้เป็นอะไรที่แบบไม่สมเหตุสมผลเลยนะครับไม่สมเหตุสมผลในแง่ของพลังโจมตีของมันนะครับผมรู้สึกว่ามอนสเตอร์เลเวลหกพลังโจมตีแค่เนี้ยอ่อนจริงๆอ่อนนะแล้วก็เอฟเฟกของมันนะครับก็คือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้สามารถทำลายมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งได้ในช่วง standby phase ถัดไปของเราเราสามารถส่งตัว Dark Lucius Level หก ลงไปสุสานแล้วก็จะสามารถอัญเชิญตัว Dark Lucius Level แปด จากใน deck หรือจากบนมือลงมาบน field แบบพิเศษได้ หนึ่ง ตัวครับ ก็คือแบบลอกแบบตัวเลเวลสี่มาเลยครับ แค่ติดเงื่อนไขว่ามันต้องถูกอัพเลเวลมา มันถึงจะสามารถใช้ศักยภาพในการบล็อกเอฟเฟกของมอนสเตอร์ที่มันทำลายไปได้เท่านั้นเองนะ ต่อไปก็จะเป็น Dark Lucius Level แปด ครับ Dark Lucius Level แปด เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกธาตุดินเผ่าปีศาจเลเวลแปด พลังโจมตี สองพันแปดร้อย ป้องกัน เก้าร้อย ครับการ์ดใบนี้นี่ต้องบอกเลยว่ามันต้องอย่างนี้ครับผม เออ คือแบบมอนสเตอร์เลเวลแปดพลังโจมตีประมาณนี้พอได้นะครับ ถือว่าสูงเอาเรื่องอยู่ ซึ่งการ์ดใบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันถูกอัญเชิญลงมาแบบพิเศษด้วยเอฟเฟกของตัว Dark Lucius Level หก นั้น เวลาที่มันทำลายมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งได้เอฟเฟกของมอนสเตอร์ที่ถูกทำลายนั้นก็จะไม่ทำงานครับผม นอกจากนั้นแล้วนะครับ การ์ดที่ถูกทำลายนั้นจะต้องถูก remove ออกไปจากเกมด้วยครับ ซึ่งตัวเลเวลแปดผมมองว่าค่อนข้างโอเคนะครับในส่วนของเอฟเฟกนี้ แต่มันก็เหมือนกันครับผม ถ้าเกิดว่ามันจะแสดงศักยภาพเอฟเฟกนี้ของตัวมันเองออกมาได้ มันจะต้องถูกอัญเชิญมาด้วยตัวเลเวลหกนะครับ คือแบบต้องรักษาตัวเลเวลสี่ไว้ให้เกิดเป็นเลเวลหก เอาเลเวลหกตีมอนสเตอร์ให้ตายแล้วก็กลายเป็นเลเวลแปดอ่าซึ่งกว่าจะมาเลเวลแปดผมก็ไม่รู้นะว่าเราจะต้องแบบทำอะไรเพื่อปกป้องมันขนาดนั้นได้บ้าง เพราะว่าผมเชื่อว่า deck สมัยเนี้ยนะครับใครมันจะปล่อยให้มอนสเตอร์แบบอยู่บน field ไปได้แบบเรื่อยๆอะไรขนาดนั้นนะครับเอออันนี้เป็นมุมมองผมนะผมรู้สึกว่าตัวเนี้ยสุดท้ายแล้วเอฟเฟกต์มันก็ไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่นะครับพูดย้อนไปถึงตัวของ Dark Mimic ด้วยอย่างเงี้ยอืมสมัยนี้ก็ไม่คงไม่มีใครใส่แล้วมั้งเออแต่ว่าถามว่าการ์ดมันดีไหมมันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นแต่ว่ามันเท่ไหมผมว่ามันเท่นะครับผมมีข้อดีประมาณนั้นเลยนะสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเกี่ยวกับเจ้ามอนสเตอร์เลเวลทั้งสองตัวนี้ก็ประมาณนี้ครับผมท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงนะครับหรือมีอะไรที่แบบผมพลาดไปนะครับมันอาจจะ combo กับอะไรนู่นนี่นั่นได้ไหมอย่างเงี้ยท่านผู้ชมก็มาแชร์กันได้นะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับถ้าฟังและชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ